EP 1 ของกะพงหลงทาง วันนี้เราหลงมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะบ่อตกปลากะพงสามรวย
เผือกตัวนี้ก็เอาเดือดขึ้นมา เอา
นี่แน่กัดใกล้ๆเลย
งัดจังหวัดอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเอา ไอตัวที่ 5-6 โลที่หลงอยู่มันจะมา
นี่แน่ ออก ปล่อยถึงพื้น
ตีกัน
หรือเปิดเพลงกล่อมเลยดีกว่า
ส่งยัง ซ้ำด้วยอ่ะโอ้โห โอ้โหซ้ำอย่างนี้ยังไม่ติดเลย สวัสดีครับพบผมนะครับปอน Twenty นะครับวันนี้มาอยู่ในช่วง EP 1 ของกะพงหลงทางวันนี้เราหลงมาที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับบ่อตกปลากะพงสามรวย ซึ่งปลาในบ่อเนี่ยก็คือปล่อยลูกเล็กไปนะครับประมาณ 4,000 ตัวแล้วก็เขาว่าน็อกน้ำตายไปสักครึ่งนึง แล้วเขาก็ดึงปลาไซโลเนี่ยลากมาลงอีกตันหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นปลาตันทริปแรกของปี 67 เลยนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงกับ EP ที่ 1 กะพงหลงทาง ซึ่งขนาดบ่อวันนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะครับถือว่าใหญ่เลย10 ไร่เศษๆนะครับระยะในการตีวันนี้ค่อนข้างที่จะต้องทำระยะกันบ้างนะครับในช่วงที่ปลาเช้าๆเนี่ยอาจจะยังเดือดทั่วอยู่แต่หลังจากที่น้ำเดือดเนี่ยปลาจะต้องขยับออกไปบริเวณกลางบ่อซึ่งวันนี้ผมเอา spinning hardcore มานะครับเอาไว้เผื่อหวดแล้วก็ช่วงเช้าหนักๆนะครับเป็น Novage นะครับอันนี้ก็เป็น PE 1.53 แล้วก็เอา PE 12 มาด้วยอีกคันหนึ่งสำรองส่วนน้ำเช้าถ้าเกิดปลาจะต้องกินไกลจริงก็จะเอา hardcore นะครับชุด spinning หวดใส่เข้าไปนะครับส่วนช่วงเก็บแน่นอน วันนี้เราเอา soft finesse มา soft finesse วันนี้เป็นความยาว7ฟุต3นะครับก็สำหรับบ่อแบบนี้นะครับที่จะต้องทำระยะนิดนึงวันนี้ก็พร้อม ทุกระยะเลย เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงใกล้ได้เวลาแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับเตรียมตัวนะครับเหลือเวลาไม่นานแล้ว
โทษนะครับเพราะว่ามันรวยกันอยู่แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอานู่นขันคนแรกนะครับเอาแล้วครับอย่าปล่อยหลุดนะครับ ตกใจหรือเปล่าว่ามันหลุด โอ้โห โดดขึ้นมาแล้วเอา มา เอางัดต่อไปต้องให้เดือดสิครับต้องให้เดือด ฮะ
บ่อมันใหญ่นะต้องหาหน่อย
งัดมา ไปเดือดตรงไหนไปเดือดฝั่งนู้นแล้วเอาเดือดฝั่งนู้นโอ้โหเดือดตรงนี้ก็เอาเดือดขึ้นมา
เฮ้ยท้ายบ่อว่ะ
เอา
นี่แน่กัดใกล้ๆเลย
งัดขึ้นมาอย่าให้หลุดอย่าให้หลุดเสียของ เอาโอ้โหเอาลูดลูดโอ้โหมุมนั้นก็สวยเอา
ตัวหนึ่งมาแล้ว
มุมขวามือซ้ายเอางัดขึ้นมา ดึงเหรอ
ได้พี่
อีกตัวอีกเอาตัวนี้หนาหน่อยเอา ไอตัวที่ 5-6 โลที่หลงอยู่มันจะมา
นี่แน่ ออก ปล่อยถึงพื้น
วันนี้มันจะมาไหม ไอปลาท้องเนี่ยมันไม่เคยเจอมานานแล้ว
ต้องไวนะครับเวลานี้
โอ้ครับฝั่งนู้นไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับมาอยู่น้อยคนไม่มีคนแย่ง มันแน่นนะครับนู่นครับมุมนู้นทั้งแถบเลยไปไง ฮะ กำลังเดือดเดือดกันให้เต็มที่เลยครับ งัดกันเข้าไปเลย
ขยับแล้ว
โอ้โหฝั่งนู้นเดือดดีครับ
ขยับพี่ไอ้
ฝั่งนู้นไม่มีคนแย่งไม่ติดกับใครครับไปได้อีกครับ
นี่แน่ โอ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลย ไม่ ต้องกอจนมันดึงอ่ะพี่ไอ้พี่อั๋น กลางบ่อพี่สุดระยะที่เราตีถึงตัวนี้ตัวใหญ่ นี่ไซส์หนึ่งอีกหน่อย เอาตัวเอาตัว
นะเอาโอ้โหฝั่งนี้งัดกันดีงัดกันดุเลย
เอ้ยเอ้ยโอเคนะฮะ
ไม่ประทับใจผมครับอยากให้งัด ให้ดุกว่านี้ครับ งัดกันขึ้นมาเลยเอา ฝั่งนี้
กินไก่แล้ว เป็นไงครับ
ตัวหนักหน่วงครับหนักหน่วงครับ
สำหรับในช่วงเช้านะครับ ผมจะมีกระป๋องใบหนึ่งนะครับที่ไว้สำหรับเก็บหัวจิกน้ำเช้าโดยเฉพาะ ซึ่งผมก็ modify เอานะครับ ก็ไปหาซื้อกระป๋องมา แล้วก็เอามาทำเป็นใส่แผ่น EVA นะครับ แล้วก็ตัดทำช่องเดี๋ยวผมพาไปดู หน้าตากล่องก็จะประมาณนี้ครับ เรียบง่ายไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วพอเปิดออกมา นี่ เห็นไหมครับ ก็ทำเป็น EVA 4 ด้านนะครับ ด้านหนึ่งเราก็เหมือนเราสามารถแบ่งได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเนื้อยางซีแมนนะครับ ฝั่งนี้เป็นเนื้อยางธรรมดา ถ้าแยกกันเนี่ยยางก็จะไม่มีปัญหา แล้วก็หางของเหยื่อเห็นไหมฮะ จะไม่ค่อยมีผลเสียนะครับ หางจะตรงอยู่ หางจะไม่ค่อยเสียนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์น้ำเช้าแล้วสะดวกมากนะครับ เวลาที่เราเนี่ยย้ายไปตกตรงจุดอื่นเราก็นี่ ทั้งกระป๋องไปเลยนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นชุดไว้อยู่แล้วปลากินเราก็เอาขึ้นมาปลดกองไว้เนี่ย ข้อได้เปรียบอีกส่วนหนึ่งนะครับทำเป็นกระป๋องเล็กๆ เพื่อที่จะพกพาเดินทาง ได้ง่าย แล้วก็สามารถสร้างโอกาส ได้ รวดเร็วมากขึ้นในช่วงเช้า น้ำเดือดมีเวลาไม่นานต้องไวแล้วก็ต้องเร็วนะครับ แล้วก็ต้อง พร้อมนั่นเอง แต่บ่อใหญ่ไม่เท่าไหร่นะ แค่หามันไม่เจอ
โอ้โห 2 โลได้ไหม เจ หลักสองได้ไหม สองยังงัดหนักนะแม่อาจารย์ก็บอกว่าไก่มันจะไปตรง
ไปกินค่อนไปท้าย
เจต้องมาช่วยกัน
โดน ซ้ายตัวนะครับซ้ายใกล้ครับ ตีได้เลยครับตีได้เลยครับผม
นะหนูจะลืมร้องเพลงเลยเดี๋ยวกล่อมเพลงรอไป
โดนหลังแน่เลยตรงนี้ มา
หรือเปิดเพลงกล่อมเลยดีกว่า นะ
โดน
เจ
ความใจ อยู่ที่แล้ว
<laughs> สายตัวนะครับ โทษทีครับ โทษทีนะครับ
จัดว่า
นานๆตัว
นานตัวอะไรวะเป็นนางงัดเอางัดเอา
มัน หลังจากหายไปนาน
โอ้โหแม่งแป๊บทีเหยื่อฉีกเลยบ้า
โอเคครับ ปลามันร้ายครับพี่
ผมพูดอะไรกัดไปมัน
ปลามันร้าย
หวังทั้งงานมาทุกหน่อย
แตบ ตุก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 เลยอ่ะ นี่นะ <laughs> อืม นั่น อ้าปากทิ้งเฉยๆเลย ตอนนี้ตกไปจนถึงช่วงเวลาน้ำเดือดก็หมดลงนะครับ ยังกัดอยู่ไหมยังกัดอยู่นะครับแต่ว่าห่างตัวแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เรา มาเก็บปลากันก่อนเพื่อที่จะทำให้ปลามันไม่ตายนะไม่งั้นปลาตายก็ วุ่นวายเรื่องไปเก็บปลาในถังอีกอะไรอย่างนี้นะครับ เดือดเริ่มเบาลงแล้วเดี๋ยวเราเคลียร์ปลากัน โอ้ยหลุด สองครับ <laughs> โอ้ย แต่ว่าตามลมครับมันมาถึงฝั่งเราสวน ฝั่งเรามันสวนลม ขอหาปลาฝั่งนู้นบ้างแล้วกัน ขอหาปลาฝั่งนู้นดูบ้างฮะ
เฮ้ยนปอนพลาดอ่ะ
อุ้ย
อี
อุ้ย
โอ้น่าเกลียดอ่ะ
โอ้ นี่แน่ โอ้ยปลามันกินไก่อะผมก็ต้องตีไก่หน่อย
ตีสู้ไม่ไหว ใครก็ได้ตีปลาให้ผมตกหน่อยครับ
สายตัวนะ สายใกล้ตัวนะ
ตีให้หน่อยครับผมขอคอ ยังไม่ไหวเหนื่อย
นี่แหละพี่มัน เย้ เอาเรื่องดู
ผมว่าน้ำมันเช้าน่าจะคนเยอะด้วย
เถียงเขาขย่มไอ้นั่นกันไงครับ แล้วเขาตีแนบไม่ได้เพราะว่ามันมีแพอยู่เขาต้องยืนเฉียงออกมากัน เอาโถอุตส่าห์โชว์แฮตทริกไปตั้งไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่งไม่กินเลยนะนี่ไง อืม อืม
สายถือโพ เจี๊ยบอย่างกับปลาสวายเลยไอ้ดูนี่มึงดูมันกินดินี่โอ้จะกูไอ้สัส
<laughs> เดี๋ยวเอาตัวอื่น เมื่อเช้าเนี่ยเยอะๆมาอย่างเงี้ยแล้วก็ บึ้ง โอ้โห บางทีกัดแบบไม่น่าหลุดอ่ะโอ้โหขัดคันสั่นเลยอ่ะ
อมไฟเลยนะครับ
ใช่ ไม่เป็นไรเก็บตอนนี้เอา มาเก็บตอนนี้เอาก็ได้ อุ้ย โทษครับได้ครับ โอ้ผ่านไม่เป็นไรครับหลุดแล้วเอาเลยครับตีก่อนเลยครับ ส่งยัง เฮ้ยซ้ำด้วยอ่ะโอ้โห โอ้ซ้ำอย่างนี้ยังไม่ติดเลย โหซ้ำแสบมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเจอสามทางห้อยหางอันนี้ ห้อยท้องน่าจะไม่พอ <laughs> ใกล้ๆตัวนะครับมานี่ นี่แน่น็อกสักทีหนึ่งก่อน จะได้หยุดเด้น ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2บ่าย 3แล้ว ตอนนี้ปลาหยุดกิน ไปชั่วขณะเลยนะครับถือว่า หลังจากน้ำเช้าเนี่ยเหมือนมันเดือดมากแล้วก็เดือดเดือดเดือดแล้วก็อยู่ก็ หยุดกินแล้วก็มีกินปลายไปนะครับตอนนี้ก็ผมว่าได้มันกันแล้วแหละก็คงต้องเก็บอุปกรณ์นะครับเพราะแดดร้อนมากวันนี้นะครับจากที่เห็นนะบ่อมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับตอนแรกเลือกใช้เป็นโมเวชนะครับเป็นเบสก่อน แล้วก็ ทีนี้ปลาที่กินช่วงใกล้ๆทีแรกเนี่ยก็ขยับออกไปพอขยับออกไปเนี่ย แน่นอนว่า spinning เป็นอะไรที่คล่องตัวที่สุดนะครับสำหรับผมวันนี้ Hardcore นะครับ712นะครับความยาว7ฟุต1 2ท่อนนะครับ weight 0.6 1.5 วันนี้ใช้คันนี้เป็นหลักเลยในช่วงน้ำเช้าซึ่ง ทำระยะได้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับตีถึงก็มีโอกาสที่จะลุ้นตัวได้ แล้วคัน weight เนี้ยก็เอามาเล่นน้ำเช้าได้นะครับ คือเราเล่นตามจังหวะไม่ฉุดกระชากมากเกินไป คันนี้สบายๆเลยนะครับแล้วก็แทบจะใช้ทั้งวันเลยเพราะว่าพอปลากินไกลเนี่ยเราต้องตีเหยื่อที่ใหญ่ขึ้น นะครับคันนี้ก็เลยตอบโจทย์มากเลยวันนี้ soft finesse ก็เอาลงไปไม่โดนปลาเลยนะเพราะเหยื่อเล็กๆเนี่ยปลาไม่ค่อยเห็นปลามันอยู่ไกลมากนะครับ ก็โอเคนะครับวันนี้พอได้มันที่บ่อกระพงสามรวยนะครับทริปแรกของกะพงหลงทางเรานะครับวันนี้ก็หลงมาปลาตันด้วยกันแล้วเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับกะพงหลงทางจะพากันหลงไปที่ไหนเดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะครับ EP นี้ EP 1 ฝากด้วยครับถ้ายังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ นี่ไง นี่ไง